ไปพี่ let's go อ้าวเครื่องบินไม่บินว่ะเอาบินละ
เออมึงใจเย็นๆสิ
โอ้โห แล้วรีบนะ กัปตันแล้วตกใจหมด
เขาเรียกนะลงอย่างนี้นะลงอย่างนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดอะ
ไหน
ตอนที่ผมเคยลงงัดอะ
ไงเราจะลงเหรอ
ลงโกดังเนี้ยสองคนใช่พี่เดี๋ยวผมลงตรงกลางมีคนลงตรงนี้คนนึง
อ่ะกูซัดโกดังเอง
กูลงมาร์ค3เอง
โอเคพี่เดี๋ยว
เบาสุดตรงนั้นอ่ะ
ผมลงตรงกลาง
เฮ้ยกูกระแทกหินได้ใช่ปะ
ไอ้บอ ไป
ได้พี่ ว่าไงพี่กิน
เราต้องลงโกดัง โกดังเนี้ยโกดังด้วยกัน
ลงกระดังอยู่ ผมลงกระดังอยู่แล้ว
พี่ไม่ต้องกดกลางนะบอกนะ
กดกลางแล้วไปชนก็ได้พี่
Hey, Duckmanz.
อ๋อ
เมื่อ
ยีชิปค้าง
เฮ้ย
กี้มีคนเรียกผมด้วยเอ้ย Duckmanz
กูเจ็ดแม่สูงจัด
ใช่เหรอเปิดเสียงในเกมด้วยเหรอ
เอ อผมเผลอเปิดไว้ผมดีนะผมไม่ตอบไปรู้จักบอยไม่รู้เปล่า
มีนะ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 
ปั่นจักรยานอากาศด้วยเย็ดแม่
เออมี
มีนะ
โอเค
ลงหลังคาแล้วป่ะพีมาร์คหนึ่งอะ
ใช่พี่ลงหลังคาเลย
ก็น่าดีสุดนะบอยมันได้ปืนไวสุดเพื่อน โคตรกากไอ้โฟกไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ย
กูโนหนึ่งเว้ยเย็ด
คนแรก
เย็ดแม่สองตี้ไอ้สัตว์
แม่
ใช่เหรอ
ไม่ต้องมองแล้ว
ก็มาดิเฮีย
เออไม่ต้องมองแล้วมันลงมาแล้ว
ป่วยก็ไม่เท่าไหร่หรอกเย็ดแม่
ไอ้โบเรา
เมื่อวานนะที่
มาเหอะ
ลงโกดังสองคนแรก
บอกว่ามันมี 3ตี้
เราลงโกดังสองคนแรกโบ
ไอ้เฮียกูซัดได้หมดอยู่แล้วไอ้สัตว์พวกมึงห้าวมากนะใช่ไหม
มี M4 นะมีสกานะ ใช่ไหม
ห้าวมากอยู่โกดังข้างหน้าไงพี่
พวกมึงไม่เจอเพื่อนกูก็เจอกู
ใจเย็นได้ทุกคน ที่ขาดหมวกอะโบ
ผมก็ไม่มีหมวก
พี่แล้วโกดังอ่ะ
ตรงกูมี AK นะ
กูมีปืนครบแล้ว
โนหนึ่งเว้ย
<laughs>
สวยสวยบล็อก ไอ้น้อยหน้า
เอาตรงนะคือหลักๆคือตอนนี้มันอยู่ในโกดังแล้วก็โกดังอันนั้นใช่ไหมมาร์คสี่แล้วก็โกดังข้าเราใช่ป่ะโบ
ไอ้ตึ กอิดอ่ะไอ้ตึกอิดอ่ะมันวิ่งออกไปข้างนอกตีหนึ่ง เห็นคนเดียวอ่ะ
พี่แปลกใจว่าทำไมฝั่งตรงข้ามเรามันไม่โผล่มองเลยวะโผ
มันวิ่งหนีไปแล้วผมวิ่งหนีไปแล้วที่ผมบอกไง มันไม่อยู่แล้วโกดังอะผมมองได้
มันไปซัดตึกอิดด้วยอ่ะเออ
อ๋อ งั้นพี่กับโบซัดก่อนเลยไหมโกดังอ่ะโบปะ
เนี่ยเรา
ตึกอิดตึกอิดตึกอิด
โบปะน้อง
มันซัดกันอยู่สองตี้อ่ะ
เราซัดกันก่อนเดี๋ยว
ล้อมได้นะฟังนะล้อมได้ล้อมได้ให้เห็นแล้วตัวหนึ่ง
เออ
ไปรอแป๊บนึงถ้างั้นเดี๋ยวพี่ช่วยด้วยสวยพี่
น็อกตัวหนึ่ง
สวยโกดังเคลียร์โกดังเคลียร์
สวย
อย่างนี้คือล้อมได้นะ
ครับผมรู้เรื่อง
ออกขวานะโผพี่ออกขวานะจะ
ครับผม
พี่กูกับไอ้โบออกซ้ายแล้ว
ได้ปิดไว้เลย
โอเค
อ๋อไอเป็ดนี่หว่าไอเป็ดนี่หว่าอยู่หน้ากู
พี่บอยถูกแล้วพี่ออกขวาเลยพี่
โอเค
เคลียร์ละ
เคลียร์โบ
มึงเคลียร์ละ
เดี๋ยว
อิดขวาไม่มีใช่ป่ะเป็ด
ค่อยๆดู โบแล้วเอาสุดไหม
ไม่เห็นพี่ไปค้ำอยู่แค่ตรงมาร์ค3ก็ได้นะแถวๆเนี้ย
ค่อยๆเริ่มไหม
ได้เลย
เป็ด
เฮ้ยไอ้นี่มีแบบพี่บอยสลัม
ใจเย็นนะพี่
มันยิงเข้ามาเหรอ
ใช่มันยิงเข้ามาถ้าพี่เล่นมาร์ค 3
กับโบอยู่ก่อน
น็อกอย่างละหนึ่งน็อกอย่างละหนึ่ง
พี่โดนเอาเลยเอาเลยเนี่ยพี่กีนเอาเลยพี่บอยไอ้บอยเอาเลย
กำลัง ได้น้องหนึ่ง
ผมมาแล้ว
กับสองกับสองกับสอง
น้องตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่งในโกดังกลางโกดังเลยกลางโกดังเลยโบพี่กำลังตามน้องโบช้านิดนึงพี่ไม่ทันกับน้อง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องรีบพี่
มันน็อกอีกมันน็อกอีก
101 101 101 101
โอเค เออสวยสวยสวย
สวยไอ้บอยเข้าเลย
ดึงไว้โอเค
เออมึงสองคนจะได้กันเดี๋ยวกูออกซ้ายให้ ตามให้
ขวาขวา
อันหนึ่งเรียงขวา
ขวาขวาขวา
ตายตายตาย
สวยเหลืออีกตีหนึ่งเหลืออีกตีหนึ่ง
เออกูมองให้อยู่กูมองสลามให้อยู่
ในโกดังในโกดังกูยิงน็อกไปอ่ะดูให้หน่อยกูเจ็บ
ดูอยู่พี่ผมก็เจ็บ
ตรงไหนบอย
กูได้2 คิวแล้วอ่ะ
พี่กีเล่น
แต่ข้างในหมดแล้วนะเพื่อนมึงลองเคลียร์ดีๆก่อนดิ
เฮ้ย เสียงไม้อะไรวะ เดี๋ยวฟังกูก่อนมีเสียงไม้อยู่ซ้ายมือนี้กูรอพวกมึงปั๊มยาเสร็จมาย้ายกูหน่อย
ไอผมว่าไอ DIC ตัวท้ายอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง mark 3มาค้นเลยเดี๋ยว
เนี่ยน่าจะเป็นห้องนี้แถวห้องเนี้ยเป็ดค่อยๆหาดิเป็ด
มาไว้ก่อน พี่กินผมเอาไว้ก่อน
ที่นี่เสียงไม้
พี่กินผมเอาไว้ก่อน
ห้องนี้เคลียร์โอเคนี่ไง
สวย
สวย
DC ตัวท้ายอยู่นู่นแหละ
พี่ตามอยู่น้องโอเค
DC ตัวท้ายอยู่นู่น
สลัมเนาะโอเค
ใช่อยู่สลัม
ใช่
จบแล้ว
แม่กี่คิววะเนี่ย
ไอ้บอกอีกทีหมดเคลียร์แล้วพี่
เฮ้ยเสร็จยังอ่ะ ปั๊มเลือดเลยได้ปะเราไปฆ่าแม่งเลยปะ
มาดิพี่มาดิ
ปั๊มเลือดเลยปั๊มเลือดเลยออกมาดิออกมาดิ
กูพร้อมอยู่แล้วกูพร้อมอยู่แล้วกูพร้อมอยู่แล้ว
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
แต่แค่หมวก
เรามีรถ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 
ยันเธอ ตรงนี้หมวกโบ
ไหนพี่
เนี่ยแม่งกดมาไอ้สัตว์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเป็ดระวัง
เจ็บมันเจ็บ
เป็ดจะน็อกเป็ดจะน็อก
เลือดน้องเป็ดนี่เป็ดตอนนี้เป็ดเอานี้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 เอา
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บไม่น็อกไม่น็อกขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
มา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 
นี้เอานี้
เก็บพี่ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยผมเห็นมันอยู่ข้างบนชั้น 2ตรงนี้อยู่
วิ่งอยู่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 
ผมวัดต่อให้เดี๋ยวผมวัดต่อให้
เออ
ไป
ทางซ้ายมันอยู่ซ้ายใช่ป่ะพี
ไม่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วข้างบนโดดโดดโดดมันโดดไปนี่มันโดดไปนี่มันโดดไปทางนี้
อยู่ข้างใน
เราไปจอดเนินต่ำขวาได้นะเออ
โอเค
มันโดดไป mark 3ไอ้ตรงข้างหลังอะพี่
ให้ขับรถจะหนี
มันหนี
ขึ้นมากี้ขึ้นมากี้
ขับไปเลยขับไปเลยบอยขับตามเสียงมาพี่ไปเลย จอดได้ป่ะจอดได้ป่ะยิงระเบิดได้นะ
มึงไล่ยิงเลยสองคนอ่ะ
เอาให้ยางแตกก่อนเอาให้ยางแตกก่อนเอาให้ยางแตกก่อนพี่กิน
มาดิ เย็ดมาหนังอาหลอง
ไล่ฆ่ามันพี่
มาดิ มาดิเย็ดมา
จอดจอดจอดพี่บอยจอด
เอา สวย
มาแล้ว
ไป
เอ้ยเฮีย
แม่
เออ
ของจริงอยู่แล้วไอ้สัตว์มาดิ
กูบอกแล้วถึงไม่มีเพื่อนถึงไม่มีเพื่อนกูก็
เดี๋ยวโบยเมื่อกี้กลับไปให้
กลับก่อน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 
มีกูไอ้เฮียมาดิ
โบไปกับบอยโบไปกับบอย เดี๋ยวพี่กลับโกดังให้
ไปพี่ ต้องกลับไปฟาร์มนะเราจนมาก
ใช่ใช่ใช่
เออ เล่นขอบวงเล็กแต้มมาเยอะแล้ว
ปีดมา
เอามาเปลี่ยนกับเอฟมินิกูได้ปะ
สลัมมันน่าจะยังฟาร์มไม่หมดนะโบ
น่าจะใช่เพื่อนเพราะว่า
โอเคพี่
ไอ้โบเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนกับมิ
มัน
ไอ้กินฟาร์มสลัมไป
นิกูนะเพื่อน
โอเค
แล้วกิน
โอเคได้
มึงมีตะขบไก่ยัง
มีคูณ6กับเพื่อน
โอเค
ตามต่อ มันบอกเฮ้ยวันนี้เอ
ไอ้เหี้ยวันนี้
วันนี้มันคงบอกเฮ้ยวันนี้เอจีไม่อยู่เว้ยลงได้นี่กูมีกูเนี่ย
คือตอนที่ AG อยู่อ่ะมันก็3ตีอยู่แล้วเว้ยแล้ว
นี่
AG แม่งงัดหมดไง
ไม่พี่ถ้าอย่างเงี้ยเท่ากับว่า มันสี่ตี้เลยนะเว้ย
ไม่เดี๋ยวมันไม่มีเอจีอยู่แล้ว
เอาใหม่
ไอ้
ไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอาใหม่เอาใหม่คือ
AG มันไม่มีอยู่แล้ว
แล้วกูมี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 แล้ว
ต่อให้มัน ต่อให้มันไม่มี AG อ่ะก็สามตี้อยู่ดีถ้างั้นอ่ะ
เออ
ถ้ามันจะมีเราแล้วก็มีทีมเฟล็อกแล้วก็มี DIC
ไม่รู้ถาม Duckmanz
ไม่รู้ไหมเฮีย
ก็สามตี้
ไม่รู้ให้แม่งมาหมดอะ ไหวอยู่แล้ว
แป๊บนึงนะทีเนี้ยกูมีแม็กซี่10แล้ว2อันนะเก็บมาให้เอาปะ
ไม่เอาครับ
เอาอันหนึ่งพี่เอาอันหนึ่ง
เงียบก่อนนะโอเคมีเรามาจอดบ้านนี้ น่าจะมาฟาร์ม แพทให้เก็บชิปแพทให้อยู่
โอเคพี่ชิปแพดเอ้ยแจ่มเลยขาดอันหนึ่ง คือเขาเรียกนะ power grid อะถ้าเกิดใครยึดจุดที่พีติ๊กได้อะเนี่ยไอ้3จุดเนี้ยที่พีบอกให้ลงอะคือชนะเลยพี่ คนเล่นที่อื่นมันจะโดนล้อมหมด
บอกชิปแพทป่ะน้อง
มันไปลงขวาหมดเลยเว้ยพี่เมื่อกี้
เอาครับ
เออขึ้นลงอย่างนั้นได้ยังไงก็ตายพี่มันโดนล้อมไม่ออกไปไหนก็ไม่ได้
ฝันฉ่ำใช่ไหม
เฮ้ยผมได้แม็กละพี่กิน
โอเคครับ
ไอ้โบกกูมีคูณ4เหลือเปล่า
กูมีแล้วคู่นะเพื่อน
กูคิดว่ากูจะไม่ขับรถไปกูจะวิ่งไปหาพวกมึงนะเพราะว่า buggy อ่ะโดนไม่เดียวระเบิดเลย
อย่าเลยพี่
เออมันเสี่ยงว่ะเผื่อเจอคนระหว่างทาง
ถ้า
กูขาดท้าย M4 อ่ะแล้วก็พวกปักปืน
จะให้กักสเราไว้ก่อนปะ
ไม่กักไม่กักพี่กลับมารวมด้วยกัน
โอเคคือพี่จะไปเอามินิอ่ะพี่ปืนเคาะยังไม่มีเลย
ตรงเนี้ยตรง มัก
อยากได้ปืนคอเหมือนกัน
ตรงในเนี้ยมินิอยู่2กระบอกมั้งผมจำไม่ได้ว่าอยู่ส่วนไหนบ้าง
มินิเหลือเต็มเลยบอย
อันไหนพี่อ๋อสักที่อะนะ
ตรงนี้มีกระบอกหนึ่งพี่บอยมัง
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ส้มผม
ตรงนี้มี buggy เหลือ2คันเนี่ยอยู่2จุดนี้เลยเดี๋ยวพี่ไปเอาจุดนู้นเดี๋ยวพี่ไปฟาร์มจุดนู้นต่อ
มีใครเอาแม็กเทพป่ะแม็กเทพแม็กเทพ
เอาครับ
เอาเออให้บอยให้ผมพี่มีปืนกลแล้วพี่มีปืนกลแล้ว
ให้ไปกินเลยให้
โอเค
ผมขาดแค่ first aid อะของผมพอได้แล้ว
พี่มี first aid 4อัน
เฮ้ยพี่มีสาม
first aid กูก็มี4
ไป ผมได้เยอะแล้วกระสุนเขียวผมแบ่งได้ตรงนี้ก็มีมินิ
เออพี่ไปเอามินิบอก
กระสุนเขียวใครจะเอาบอกผมเลยนะผมมีเยอะมาก
เออพี่อยากได้ปากปืนว่ะแค่นั้นนะ
อันนี้ผม drop ไป140ปากปืน ไอ้นั่นใส่ไอ้นั่นอยู่ AWR
มีกิฟแดงด้วยอ่ะเผื่อใครจะเอา เผื่อใครยังไม่มีกิฟ
มีกิฟแท่งเหลือนะมีกิฟแท่งเหลือนะ
เก็บมาเก็บมา
พี่ใช่มีละ
แท่งดำหรือ lightweight
เก็บมาให้กู
แท่งดำครับแท่งดำ
เอาแท่งดำเอาแท่งดำเอ้ยเอาให้เป็ดเอาให้เป็ดก่อน บอกไม่ได้บอก
นี่
พี่ใส่กับปืน auto ป่ะหรือใส่อะไร ผมมีกิฟต์แล้วอ่ะ
ใส่กับปืน auto
ผมมีกิฟต์แล้วพี่ผมมีสามเหลี่ยมแล้ว
อ๋อโอเค
กล่องพี่บอลนั่นไงบนกล่องพี่บนกล่องบนกล่อง
ไหนอะ auto พี่มี lightweight อยู่แล้วไงทิ้งไปละ เจอเกาะกับหมวกปะ
มีเกาะสองอยู่เนี่ยในโกดังกูอะเกาะสองเต็ม
ตรงที่มึงอยู่เลยปะ
ผม
ใช่ใช่
ได้ cheek pad แล้วพี่กินผมครบแล้ว
ครับโอเคบอกเอาชิปแพดอยู่ใช่ปะ
เอาครับ
เดี๋ยวพี่หา scope เล็กก่อน
ได้มากี่แต้มเหรอ
ผมมี1อ่ะ
ได้มาสาม
ผมมีหนึ่ง
สอง
สาม ห้าเจ็ดแต้มละ
โอ้ 7 แต้มแล้ว
สวยสวยสวย
โบน้องมินี่อยู่ไหนนะ
อยู่นี่พี่ตรงผมเนี่ย
แต่ได้ร้านไม่ได้ตัวหนึ่ง
โอ้โหพี่เราได้มันมา7มันไม่ได้มันได้กันเองแค่แต้มเดียวเองนะ
พี่กำลังจะไปร้านอีกตัวหนึ่งไง
ขอเช็คแพด first
โดนไอ้เหี้ยบ้านเหี้ยขวาแม่งยิงไอ้สัตว์
aid มีอีกปะ
นี่อ่ะหลับไปแล้ว
first aid เยอะมาก
เนี่ย first aid มี2 อันพอละ
เอาเข้าไปแบ่งกับเพื่อนเพิ่ม
มี2 อัน
เฮ้ยพี่มีสี่นะ
มีรถอีกปะวะเดี๋ยวกูไป
เออจะเอา
มี
ดูรถตรง
buggy ไง
เดี๋ยวกูไปดูรถตรงเดี๋ยวกูไปดูรถตรงกลางนิวก่อน
ไหนดีเป็ด
ตามขีดเดี๋ยวเราลงแค่ไปข้างล่าง เนี่ยพี่
User left your channel.
เดี๋ยวเกาะสองก่อน
มึงมีรถแล้วใช่ปะ
มีแล้ว
ต่อสองอยู่นี่บอย
เท่ากับว่าเรามีรถ3 คันถูกปะ
เข้ามาซ้ายมือ
ใช่
โอเค3 คันน่าจะพอ
อุ้ยเอเคก็มีนี่หว่าไม่ทันแล้วกูทิ้งของไปละ
เดี๋ยวลงไปเล่นแค่ข้างล่างตามที่พีขีดอะพี่ วนเลยนะวนเปกาโดไปเพราะลายเครื่องบินมันค่อนข้างไกลอะจากเปกาโดอะถ้าเจอก็น่าจะเจอตีเดียวปะ ตีสองตีไม่น่าเกินนี้
น่าจะ
ไป
หาคุณแปดก่อน
เดี๋ยวพี่วิ่งไปตรงหลุมนี้ให้ก่อนแล้วกัน
เย้พี่
เพราะพี่ไม่มีรถคนเดียว วิ่งไปให้ก่อน
รถจะอยู่ตรงนี้พี่
ปักกี้
buggy อีกอันหนึ่ง
โอเค
พักสามเนี่ย
เฮ้ยโหสวยเลยเราวนไปเล่นได้เนี่ยอย่างเงี้ย เราขึ้นนี้ก่อนได้นะพี่บอยแล้วเราส่องอ่ะมันเห็นหมด
โอเคได้ครับ
เดี๋ยว
พี่บอยไปก่อนก็ได้พี่ผมไปเอาบักกี้อยู่
ไปก่อนเลยคนหนึ่ง
ผมไปเอาบักกี้
เออ ไอ เป็ด
ว่าไงครับพี่
มีรถแล้วใช่ป่ะน่ะที่อยู่ตรงนั้นอ่ะโอีเค
ม พี่มี โอเคพร้อมแล้วกำลังไป
<coughs> โอ้ยโทษที
UNC ทีมอะไรวะ
อ้าวมีรถเหลือคันนึงด้วยตรงนี้กูวิ่งไปเอารถก่อนมีมอเตอร์ไซค์เหลือ
สวยๆล้ำๆพี่บอยส่องให้ผมหน่อยพี่ผมทีมเอง
ได้กำลังไปกำลังไป
กูรีบไปเติมบอยเอามอเตอร์ไซค์ก่อน
เฮ้ยพี่ได้มอเตอร์ไซค์เหรอสวยจัดเลยนะ
ใช่ใช่มอเตอร์ไซค์อยู่มาร์คสี่
เมากี้เสียไปอีกหนึ่งมีสาม
จะแตก อ๋อ DAC มันมาลงนี่แทนเพราะมันไม่อยากงานกับ QC ญาติ
ได้ยินเสียงคาใกล้มากๆตรง โกดังเลยมั้งเนี่ย ใกล้ก็บ้านมักหนึ่ง
ดูให้เกียร์กันนะพี่เผื่อเป็นโกดังถ้าเป็นโกดังก็ทิมได้อยู่
โกดังไม่เห็น
โกดังทิมง่าย โกดังไม่มีคนฟาร์มนะใครขับมาโบลงไปทิมเลยเพื่อน
โกโก้
ทิมบ้านยาวก่อนดีกว่านะเพื่อน
เอ๊ะ ได้เพื่อนตันมัด ตรามนั้น
ระวังนะ
เฮ้ยโกดังนี้ก็ไม่เห็นป่ะพี่บอยผมก็ไม่เห็นว่ะ
เป็ดพี่ทิ้งมอเตอร์ไซค์มาให้เป็ดนะเอ้ย
mark สามเหรอ
โอเคพี่
เออพี่ทิ้งมอเตอร์ไซค์มาให้เป็ด
ไม่ดูให้ มีเป็ด mark สามมี
เดี๋ยวพี่ลงไปกับโบ
โอเคผมเห็นแล้วตัวหนึ่ง
ที่พี่ได้ยินน่าจะเป็น mark สามมากกว่า
โอเค
ไอ้บอยเอารถกระบะไปนะเอารถบัส
แล้วก็มีคนเดินตรงเนี้ยเลยอ่ะพี่ mark หนึ่งเดินอยู่ตรงนี้เลย
โอเคพี่
เป็นไงบ้างโบเคลียร์เนาะพี่ที่โกดังนะ
เกียร์พี่ครับตรงนี้ยังไม่ได้ฟาร์มครับ
ส่วนทางแถบนี้พี่ไม่เห็นเลยนะพี่
คูณหกเหลือในบ้าน
โอเคพี่รู้เรื่อง
คูณหกใครเอาเปล่า
เอาถ้าเหลือเอา
เก็บไปให้ก่อน
ให้เป็ดก่อน
ผมมีแล้วพี่คุณหก
เป็ดมีแล้ว
ไม่ใช่แม่เดี๋ยวดูให้เป็ดก่อน
อ๋อ
อ๋อ
แต่พี่มีคนแปดให้มีคิดอะ
โอเคบ้านรักษาผมก็ไม่เห็นนะแต่ว่าไม่อันนี้พี่บอยส่องก่อนหน้านี้แล้วไม่มีใช่ป่ะพี่
บอกแล้วก็ยังไม่เห็นครับแต่ว่า
เป็ด
เดี๋ยว
เสียง
มาเป็ดมา
ผมทิมเอง
คาที่พี่ได้ยินน่ะอาจจะเป็นหลังนี้
เอาคนแปดก่อน
อ๋อโอเค
อาจจะเฉยๆนะแต่พี่ไม่ชัวร์หูฟังเมื่อกี้
ผมดูฮะไอ้โบ
ผมพี่เก็บเมคิดมา 3 อันอะกูแบ่งให้
ไอ้โบมึงไปทิมกับกูเดือดทั้งนั้นอะเอาชัวร์
ได้ เป็นคนยิงกูมาโกดัง
เออ
เดี๋ยวพี่ดูให้ถ้ามันโผล่มา
ตรงไหน ไอทีมไหน
มาร์ค3เพื่อน
โอเค
มา เผื่อได้ดักรถ
เยอะตาย
เผื่อได้ดักรถด้วย
สามเดี๋ยวพี่ช่วยส่องอีกแรงนึง
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ กูเห็นหมดเลยถ้ามันโผล่มาคือกูเห็นหมดเลย
กูช้านะกูช้ากว่ามึงเยอะเลยนะกูช้ากว่ามึงเยอะเลย
ยังไม่มีใครโผล่มาเลย
ยังไม่มีใคร
โอเค
ไป
ส่วนโกดังนี้พี่กักไว้ก่อนนะเผื่อขอบวงมีคนมา
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ น่าจะเคลียร์มั้งหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่ที่พี่มองคือไม่มีใครปาดมาเลยเมื่อกี้
โอเคเผื่อแม่งติ่มไงพี่แม่ง
เออเราก็ระวัง
น่าจะแหละเดี๋ยวเอามาใส่เข้ามาก่อนกดเล่นแคทยิงกับพวกพี่ไกด์
ยังไม่ได้ฟาร์มเลยตอนนี้
ไอ้บอก
ทำไมคนฝั่งนี้มันไปไหนหมดวะ
มักกี้มึงเก็บได้เหรอ ฝั่งไหนพี่ฝั่งเรา
น่าจะพอ
มันอ้อมหมดเลยเออมันอ้อมหมดแน่เลย
เหรอ ตายหมดแล้วไงพี่
บนเขานี้มีตัวหนึ่งที
วง
นี่พี่
เขามาร์กหนึ่ง
เฮ้ยไอ้ที่พี่บอยบอกว่าไม่อาจจะไม่มีอะนะ
ไม่มีเลยที่พี่ส่องอ่ะคือไม่มีเว้ยไม่ใช่อาจจะคือไม่มี
ขีดอะ เออเนี่ยเราขับปัดไปได้เนี่ย
เนี่ยเขาเนี้ยเขาเนี้ยยังไม่มีคนไปก่อนได้ปะ
ยิงมึง
เออเดี๋ยวผมกำลังไปพี่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไอ้โบระวังนะมึงอะ
เออกูขับแบบว่าไกลๆก่อนนะ
ดูให้กูดูให้กูดูให้ไปได้เลยไปได้เลย
ขนาดกูมอไซค์กูยังเกือบล่วงเลยเฮีย
ไม่มีเป็ดไปได้เลยครับ
เออ กูขับวนกลับมาบ้านก่อนนะ
ชิล บ้านก็ไม่มีใช่ป่ะเป็ด
ไม่มีพี่
โอเคโอเคพี่ที่ลงอะนะเดี๋ยวพี่จะตามไปละ
ผมมาจอดแบบ safe ๆหน่อยอะ
ว้าย
ความเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> โดนหิน
มีหน้าผม อยู่ตรงบ้านแฝด
หมายเป็ด
เขา
อยู่ตรงบ้านแฝดคิดว่ามีตัวเดียวนะ
โอเค
โอเค
ไม่ใช่โกลเด้นแคทผมว่าอาจจะเอาได้นะ
เมื่อกี้ตายไป
มันขับรถ
อุ้ย ปรากฏว่าใครต้องหมด
ตีน้อยตายไปอีกติดโกลเด้นแคทตายสองละ
มันน่าจะขยับไปเล่นแถวนู้นป่ะผมไม่ชัวร์
เออ อาจจะกลับไปเล่นโกดัง
หลุมหน้าเคลียร์เข้ามาได้
ในมอนเตเป็นไงอ่ะ
ไปดูให้
มอนเตที่ดูล่าสุดตรงนี้ไม่มี ล่าสุดเมื่อประมาณ30 วิที่แล้ว
จุ ดเริ่มต้นตรงนี้เริ่มได้ไม่มีคนที่มาร์ค
ถ้าเราจะเอาเราควรเอาข้างในเลยพี่
ใช่แล้วคนแถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยเออเนี่ยแถวนั้นอ่ะ
แต่มันต้องวิ่งไปซูมต้องวิ่งไปหลุมหน้า
เมื่อกี้มันขับรถออกแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่ามันไปหรือยังนะเข้าใจปะไม่รู้มันล่อระวัง
ตรงไหนลงบ้างกูทิ้งให้ได้นะ
เรายังเราอาจจะยังอ้อมขวาเพื่อไปเล่นมาร์ค3ได้นะถ้างั้นน่ะ
โอเคได้เป็ด
คือพี่ไม่รู้ว่าไอ้พวกเคี้ยเนี่ยมันออกไปไหนเว้ย แต่มันไม่น่าออกไปแบบแค่ไปตรงนี้หรือตรงนี้ปะ เดี๋ยวพี่ออกสุดเลย
กูเจอละ กูเจอละตรงนี้ยังไงก็มีคนกูเห็นละบ้านปูนเลย
อาจจะเป็นมัน
เอออยู่ในบ้านปูนอยู่ในบ้านปูน
สูงมาก
เราอ้อมไป
เราไปไหน
อ้อม
โอเค
เพราะถ้าอ้อมไปตรงนั้นได้แล้วขึ้นเขาได้ก็ก๊อตเหมือนกันอะ
แทงยัง
บ้านซ้ายพี่ไม่มีมันไม่ยิงพี่อะ
เออมันการเราแทง
อาจจะพอมาได้นะ
พวกเวียถึงแล้ว
น่าจะได้น่าจะได้พี่ไม่เห็นใครออกมารับแต่อาจจะรับอยู่ในเมืองก็ได้หรือเขาหน้าพี่ก็ได้นะพี่ไม่ชัวร์
โกดังมีปะวะพี่
โกดังน่าจะมีแหละโกดังข้างล่างใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใกล้ๆเรา พอเห็นมันไม่ยิงไงพี่เลยถามก่อน
ผมไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวผมดูนี่ก่อน
ต้องผมเป็นหลุม
แต่ตรงพีไม่มีแน่ตรงพีเคลียร์แล้ว
พี่บอย คุณหกพี่จับแล้วพี่
กูดูหลัง
โกดังแม่งมีคนปะวะ
เหมือนจะไม่มีนะ
ไอพวกเมื่อกี้น่าจะไป
เอาไว้โกดังใกล้เรานะ
พวกไอพวกเมื่อกี้น่าจะแทง mark 2กันแหละ
เข่าที่เนี่ยขึ้นได้นะเว้ยพี่ขวามืออะ เหยียบไปข้างหน้าหน่อย ลง
โอ
โอ้
ว่าง
โอ้
เย็ด
เฮ้
เย็ดแม
แม่
ถ้าอย่างนี้เราไป่อย่างนี้ได้อย่างนี้มันเล่นได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ส่องให้
ไปเลยไปเลย
ระวังมีเจ้าที่นะ
ก็ต้องซัดแล้วอ่ะ
โอเคตรงนี้ไม่มีปุ๊บแล้วก็
ขอปั๊มยาน้ำก่อน
ไม่มีเลยไม่มีเลย
5 วินะเดี๋ยวกูตามไป
ครับผมไปก่อนเลยสองคนอ่ะ ถ้าใครยิงเดี๋ยวยิงให้ เฮ้ยประเผลอบ้านที่นี่จะไม่มีด้วย มีบ้านนั้นมีเห็นแล้วตัวหนึ่ง ขึ้นเขาตรงนี้ไปก่อน แล้วก็บ้านข้างล่างบ้านเนี้ย
ไอ้โบอย่าลืมเนินเดิมนะเนินที่แบบมันจะเป็น
อ๋อมี
หนาวชิบหาย
ตรงพวกไปโซนไม่ได้จำได้ใช่ปะ พอขับไปเส้นเนี้ยเออ
ได้จำได้
ฟังนะ
เออเออเออระวังด้วย
ที่ขีดพีอ่ะมีแต่พีไม่มั่นใจว่ามันเล่นแยกเปล่าแต่มีโอกาสเพราะบ้านเนี้ยพี่เห็นมอไซค์คันเดียวมาร์ค 3อ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่กับโบพักก็ที่ขอบก่อน
โอ
พี่ห่างโบนิดนึงนะ
กาสสูงมากอะเนี่ย
กูติดเมืองกิน
เออ
ไม่จอดได้อยู่
ตูนดูเออตูนดูก่อน
โอกาสสูงมากนะที่มันจะเล่นแยกกันอ่ะดูให้หน่อยว่าเราตีบ้านได้เปล่า
กูกำลังดูอยู่
แบบตีแบบมีมุมไหนที่ตีง่ายเปล่า
พอได้อยู่นะกูเห็นตัวหนึ่งแล้วอยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง
พี่ก็เห็นตัวเดียวเหมือนกัน
มอไซค์อ่ะบ้านเนี้ย
ไม่ใช่มาร์ค3นะ
ไม่มีรถมาขับมาเติมปะ
เออ mark สอง mark สอง mark สองที่กูเห็นนะมอไซค์คนเดียว
เออใช่พี่ก็เห็นคนเดียว
ที่กูมาตรงนี้มีคน
เอาปะ
มาสองน็อกเฮ้ย
มาสิ
เฮ้ยไอ้น็อก
ร้านได้เปล่า
ได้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 แล้วพี่
ไหว
มาร์ค2น็อกเอ้าไม่ใช่มีตัวเดียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่มาสองไกลๆไกลๆเนี่ยมันตัวเดียวมาเห็นมันตัวเดียวเองนะเว้ย
พี่ ผิด ซ้ายมาร์คสอง
เออบ้านน้ำเงินใช่ปะบ้านน้ำเงิน
เออ
ใช่ใช่บ้านเนี้ยตัวเดียวเลย
ใช่ปะ
มันอยู่บ้านไหนมันอยู่บ้านน้ำเงินเหรอ
ไอ้เหี้ยฟังพี
เออฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
บ้าน mark สองอ่ะ
พี่ว่ามันเล่นแยกกันเว้ยมันเล่นแยกกันอย่างนี้เว้ยเหมือนที่พี่ขีดเลยมันเล่นแยก 1-1
น่าจะ QC ป่ะเหมือนมันน็อกจากขวาเมื่อกี้
เออ
คือถ้า QC เหลือแค่3นะถ้าเล่นแยกก็จะเป็น2
เอาไงพี
ต่อ 1
ผม
จะให้ชนไหม
2 ต่อ 1
ว่าถ้าชนอ่ะชนบ้านนี้น่าจะง่ายสุดพี่ mark 3อ่ะ
บ้านมักสาม
ต้องชนยังไงก็ต้องชน
เอามาร์คสามใช่ปะ
บ้านมักสาม
ใช่บ้าน mark 3เนี่ย
บ้านบนหัวเราอะนะ
บ้านข้างล่างตีนเราเนี่ยพี่
มารออยู่
ฟังนะอยู่บ้านน้ำเงินอยู่บ้านสีน้ำเงิน2ชั้น
โอเค กูชนนะกูชนนะ
เออ
ตามผม
ชนเลยมาพี่ตามมาตามมา
ตัวเดียว
ตาม
ชัวร์แล้วตัวเดียวชัวร์แล้วตัวเดียวชัวร์แล้ว
เรา
อยู่บันไดอยู่บันไดอยู่บันได
โอ้ชเวฟยิงกูมาไกลยัดแม่
มันจะเข้าไปในบ้านนะ
อยู่ในบ้านพี่
กูมีเน็ตกูมีเน็ต
ชั้นสองกินอยู่ชั้นสอง
เน็ตให้ บอลลบเลย โอ้โหเฮียเน็ตมุมนี้ไอสัตว์จบละ
ค่อยๆเล่นพี่มันตัวเดียว
เออ เคลียร์ชั้นหนึ่งก่อนไหม
ชั้นหนึ่งเคลียร์ชั้นหนึ่งเคลียร์
โอเคกูมีไฟชั้นสองให้โอเคจบแล้วจบแล้วจบแล้วขึ้นมาขึ้นมาพี่รออยู่พี่เล่นชั้นหนึ่งให้
เฮ้ยระเบิด น็อกน็อก
เดี๋ยว
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
เนี่ยนะนี่บุรีรัมย์เหรอ
ใช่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 
ไอเป็ดตายวะไอ้เหี้ย
บุรีรัมย์เขา ไม่ผมต้องตายว่ะผมไม่ชัวร์ด้วยว่ามีหนึ่งเปล่าเผื่อแม่งติ่มเว้ย
โอเคโอเค
มอไซค์มาข้างหลังเรา
แต่ถ้าแม่งหนึ่งอย่างเงี้ยผมควรทิมด้วย
พี่รออยู่
เฮ้ยมอไซค์ออกไปเติมบ้านนู้น
โอเค
ไปเติมบ้านนี้ไปเติมบ้านนี้น่าจะใช่
เฮ้ยมอไซค์ออกจากบ้านนี้
อ้าวมันออกมาจาก
ถ้าเงินก็เดินบ้างดิเออ
ไปเลยไปเลยไปเลยมอไซค์
ใช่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 
กำลัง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 
ผมทิมสามดีกว่าไหมพี่เผื่อแม่งทิ้งไว้ตัวหนึ่ง
มานี่ไงนี่ไงพี่เรียกมาเลย
เออได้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  บอกเอาคันนี้ไปเดี๋ยวพี่ไปรับพี่ไป
โอเคความยาน้ำอยู่นะ
เฮ้ยพี่บอยระวังพี่
เอาหลังมาร์กหนึ่งนะ
โอเค ไหนคันที่มาพี่กิน
พี่ยิงยาแล้วนี่รถอยู่หลังบ้านคันนี้
จะระเบิดแล้ว
เร็วๆหน่อยพี่บอยรถจะระเบิดแล้ว
เร็ว
งั้นกูต้องไปไก่โบแล้ว
ไปไปเลยไปเลยพี่
โบกูต้องไปกับมึง
อุ้ยเอ้ยผมค้างผมอ๋อยัดไม่เอาอีกแล้วมาพี่บอยไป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 
ไป
กินไป
ไปไป ได้อยู่
กูที่มาน้ำเงินนะ
สวย
โอเค
เสียงรถข้างหน้ากูเสียงรถข้างหน้ากูฝั่งเอดีเผื่อมาที่เรา
ไอ้เหี้ย
โบเคลียร์บ้านนี้กับพี่หน่อย
ได้พี่ชอบค้างจังหวะสำคัญเจ็ดแม่
ไม่ปาดีกว่าระเบิดเปลือง
ไปพี่
เคลียร์
โอเคครับ
อยู่บนหัวเรานิดเดียวเองเสียงอะ
รู้เรื่องพี่
เหมือนไอ้เหี้ยมอไซค์ไปบ้านนี้ปะ
ไม่เหมือนไปอย่างนี้มันขับไปอย่างนี้มากกว่ากูเห็นมันขับไปแบบนี้
ไป mark สองพี่ไป mark สอง
อ๋อโอเค
แปลว่าเพื่อน mark สองมันไม่มีรถแน่เลยมันเลยขับไปก่อนปะวะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เพราะบ้านที่มันอยู่อ่ะมันดีกว่าบ้านที่มันไปนะแต่วงเสือกกินบ้านมันอยู่
เคล็ดลับหน่อยไอ้กีนถ้าโดน
น่า
ชนง่ายสุดมันจะลง
standby เพื่อน
เออไม่มีปัญหา
มันชนใต้เนินมึงยิงได้ป่ะกิน
เดี๋ยวดูให้ใต้เนินตีเขาได้ข้างหน้ากูเลยอ่ะ
ไม่มึงยิงมันได้หรือเปล่า
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
โอเค
ยิงได้หมดเลยใต้เนินข้างบ้านกูใช่ไหม
ใช่ข้างหน้ามึงบ้านมึงเลย
ยิงได้ ยิงได้ยิงได้
ผมช่วยระเบิดได้ถ้ามันมาเนี่ยผมจะระเบิดซ้ายบ้านพี่ให้
โอเค
ไอ้โบยิงซ้าย
ลูกหนึ่ง
โอเคโอเค
ให้มึงได้กินเอางี้
โอเครู้เรื่อง
เออ
เฮ้ย ข้างในเคาะ ซ้ายเหรอ
เฮ้ยซ้ายเราเลยเนี่ย
อ๋อหลุมข้างๆเรานี่เออ
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเครถนะ ตายแล้ว
เหมือนจะโดนหัววะเออ
อุ้ยตายเลยเย็ดแม่เอ็กซ์คูเซีย
สวยพี่
ไอ้เฮียแม่งเข้าหัว
ไปกินมึงยิงมันน็อกที่ไหนตายที่ไหนอะ
ตายข้างหน้าเลยพี่
ขับรถขับรถ
รถเนี่ย
แม่ยิงแล้วทำเสียงนิ่งด้วยนะ ก็โหดเกินไปแล้ว
เฮ้ยแถวนี้มันมีคนปะวะพี่
ไอ้
หมายเป็ด
ขีด
มีตอนแรก
ไม่ใช่ว่ามันอาจจะวิ่งมาอย่างนี้ให้เราคิวฟรีก็ได้นะเว้ย
ไปไม่ได้เพราะว่าตอนแรกกูลาดมันอยู่อะ
คือลองส่งคนนึงไปแถวๆนี้ปะ
กูเองเดี๋ยวกูเอง
เนี่ยแถวๆเนี้ยพี่ว่าได้นะ
บ้าน mark สองอ่ะอย่าปิดบ้าน mark สองด้วยปิดมุมบ้าน
พี่ cover ได้พี่
mark สองด้วยโบ
cover ได้บอกพี่ cover ได้ แต่พี่ไปเล่นข้างนอกให้น้อง
ใครเขายิงตูดมึงวะเนี่ย
บ้าน mark สองไง
นี่บ้าน mark สอง
อ๋อ
อยู่แค่เนินนี้ก็เล่นได้แล้ว
อ่ะพี่
เนี่ยมันยิงอยู่มันนอกวงเหรอเนี่ยว่าได้เนี่ย
มาเล่นตรงสอง พี่อยู่ในจุดที่ซ้อมมึงได้บอกว่าถ้ามันดูแบบว่าพี่ไปช่วยมึงได้พี่จะวิ่งไปนะมึงบอกพี่
มึงต้องไวโบอย่าเชิงมึงถ้ามึงตายก็คือตายถ้ามึงตายก็ความผิดกูแค่นั้นออกซ้ายหน่อยดิ เฮ้ยหู
เป็ดให้พี่ไปซ้อมบอกไหม
รีบ มึงรีบยิงไปไหนมึงเอาชัวร์ก่อนดิหาตัวชัวร์ดิเพื่อน
โดนไกลๆยิงไงสัตว์เจ็ด
เย็ดเล่อ
บุรีรัมย์พร้อมมา
แม่ กูเลยรีบซัดไปก่อน
QC เหลือสอง
มึงแบบมึงไปสุดเลยก็ได้แล้วมึงค่อยวิ่งกลับมาเย็ดแม่เสียเปล่าเลยไหมมึงต้องวิ่งกลับมาเอาดีเสียเลือดด้วย
ที่อยากรักไก่บ้านที่นี่ชิบหาย
โอ้นี่เอาไปคลิปอันหนึ่งบอกพี่มียาเยอะมากพี่ได้มาเพิ่ม
โดดเข้ามาพี่เข้ามาข้างใน
เอาไปคลิปไป
ตัดรอบหน้าไป
เอาละ
บ้าน mark
เล่นเองนะ
เอา
สอง
ไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ย
เฟซแบนหนึ่ง
mark สองมันมีแค่สองตัวนะเว้ย
แม่ ไปเล่นเองนะไอ้เหี้ย
อะไรนะบอย
มึงใจไม่กล้าพออ่ะ
mark สองอ่ะมีแค่สองตัว
โอเคพี่
โอเคเพื่อนเข้าใจแล้วที่บุรีรัมย์เนี่ย
ใช่
ไม่แน่ใจว่าใช่บุรีรัมย์หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่พี่ผมว่าใช่
อ๋อเห็นละข้างบ้านเล็ก
เอ้ย อุ้ยทำเครื่องอยู่ในวงเฉยเฮียเราเสือกไม่อยู่แต่ไม่เป็นไร
ตัวไปนัดนึง mark สองแม่งเล่นได้วะ
เฮ้ย เราต้องขึ้นไปปะทะมันปะเนี่ย
หน้าเนินเราเล่นได้ ไม่เนินเราเล่นได้เนินเนี่ยสบายสบาย
อย่างนี้ถ้าเราเริ่มจากซ้ายแล้วไปทางโบอ่ะแล้วช้อนขึ้น
เนี่ยกูอยาก
คือ
มาจะง่ายกว่าป่าวะ
พี่ฟังผมนะ
ไปอยู่ตรงนี้ก่อนอะ
ฟังอยู่ครับ
พี่ฟังผมนะคือยังไงเนี่ยไอ้พวกเคียเนี่ยแม่งต้องลงมาเว้ยแล้วแม่งต้องโดนยิงเว้ย
อืม
คือเราลองสังแงะไปหาได้ไงโหสโมก
เนี่ย กูอยากไปอยู่มาร์คส้มก่อนอะได้ปะ
ก็ไปดิไปดิ
เดี๋ยวไม่ว่ามึงรอก่อนมึงรอให้วงบีบก่อนแล้วค่อยไปเราเอาเคลียร์หลังก่อนดิโบ
ไม่ถ้า
ถ้าเราไปเข้า mark ส้มเลยอ่ะมันจะโดนยิงถ้าเข้าต้องเข้าแค่คนเดียว
แต่ผมจะไปก่อนเพื่อจะดูตรงเนี้ยพี่
แล้วเรามีรถกี่คัน
ไปได้
มีปะ
วิ่งไปก็ได้พี่
วิ่งไปได้นะพี่มันวิ่ง
ไปดิ
วิ่งไปได้วิ่งไปได้
ไปได้อยู่อะ
ระวังขวาเปิดนะระวังมุม mark สองเปิด
นัง
มันยิงมึงแล้วบอก
ไม่ได้ยิงผมพี่
ถ้ามันยิงมึงบอก
ไอ้บอยไอ้บอยกูจะ
เลือดเด็กใกล้จัด
อยู่ในบ้านเนี่ยพี่โฟกอยู่ในบ้าน
พยายามโฟกัสซ้ายอะเนินต่ำอ่ะเข้าใจปะฝั่งเนี้ยไอ้เนี่ยฝั่ง
โอเค เราเก็บหลังเราเก็บหลังไอ้
mark สี่อ่ะ ใช่ใช่ใช่กูจะเก็บฝั่ง
โบ
GC
mark
ฟังพี่นะ
เหลือสอง
สี่
โบเดี๋ยวพอพี่เคลียร์หลังเสร็จปุ๊บอะจังหวะพี่ขับรถไปอะมึงอาจจะต้องขึ้นมาดูให้กูหน่อย
ผมดูได้หมดแล้ว ครับพี่
เพราะถ้าเกิดว่ามันขึ้นมายิงกูมึงก็ซัดมันเลยถ้าน็อกเราก็โถมเลย
บนเขากำลังจะลง เฮ้ยบอยใกล้กูหน้ากูชี้กู
โบขวายิงฟรีเมื่อกี้
ตายเลยตายเลยตายเลย
โอเค
ไอ้บอก
มึงเห็นหมดใช่ไหมทางเนี้ย
ที่ 105โบ
mark สี่ตาย mark สี่ตาย
เมื่อกี้
มึงเห็นหมดใช่ไหมเพื่อน
เห็นกูเห็นกูใช่ไหมกูเห็น
โอเคใช่หมายถึงมึงนั่นแหละ
ไอ้บอกขึ้นไปอีกบอกขึ้นไปอีกดิ
เออ มันช้อนขึ้นมามันตายหมด
เฮ้ยสมกนี่ไง
มึงก็ขึ้นไปอีกไม่ได้เหรอ
มึงสามารถเข้าจุ่มวง
ได้
เฮีย
ข้างหน้าไปได้ก่อนกูนะกูเล่นขอบวงให้ได้นะบอย
กูเข้าไปได้ก่อนใช่ไหม
ได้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 กูเล่นให้กูเล่นให้ได้
รถอยู่มาร์คหนึ่งนะ
เฮ้ย
เออกูคงไม่ได้ใช้
อ่ะ
อันนึงพี่เงียบก่อนเงียบก่อน
ลุกขึ้นยิงเลยมึงลุกขึ้นไปดูมาเลยเชื่อกู
ขับรถไปล่อให้โห
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไม่มีอะไรอยู่ในบ้าน
ประมาทจัดๆแล้ว
อยู่ในบ้าน
พี่อยู่ในบ้านเหมือนมันวิ่งผ่านบ้านเฉยๆเมื่อกี้
บอกดูเลยดูบ้านก่อนเดี๋ยวมันจะออกมายิงเว้ย มันจะออกมาดู เฮ้ยมันอยากรู้อยากเห็นไกลๆเปล่า
เห็นแล้ว
ลองโดนระเบิดอะมึงอะ
ก็มาดิเฮียเอามอไซค์
มีใครรอโบริลัมให้ได้ปะกูวิ่งมาละ
บ้านมาร์คหนึ่งเงียบแล้ววะ มันเดินลักไม่ใช่ว่ามันลักไก่มาหน้าเราแล้วเนี่ย
เป็นไปได้นะ เนินต่ำอ่ะ
บ้านหนึ่งมี
ก็มีสิทธิ์มั้ง เพราะว่าเมื่อกี้บ้าน mark ห้าแม่งยิงชิบหาย
กินมาหากูหน่อยกิน
เออกู
ไปพวงเลย
ได้จะให้กูช้อนต่ำใช่ไหม
มันจะยิงบุรีรัมย์
ได้แค่ออกไปเช็คเฉยๆนะไม่ต้องสู้
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
ฝั่งตรงข้ามมันไม่โผล่
ถ้ากูเจอเดี๋ยวกู
เบื่อ
เลยวะ
ยัดกลับมา ทำไมนะ
มึงได้ยินไอ้บอกโดนเหรอ
เปิดผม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 
มึงได้ยินเสียงมึงบอกกันว่ากูจะวิ่งไปช่วยเลย
คู่มัน คู่มันเฉย
เอ้ยยังมีเสียงอยู่กินยังมีเสียงอยู่มีเสียงมินิคออยู่
บอย อ๋อยังอยู่อยู่เออ งั้นกูกลับมาดูซ้ายก่อนนะ
โอเค
เออ โบเห็นตรงหลุมโซนนี้ปะไอ้เหี้ยพี่เห็นมันมีแบบเป็นเนินต่ำของขอบวงอะเห็นปะ มึงเห็นใครบ้างปะวะ
เห็นไอ้โบเช็คมาแล้วพี่ทางซ้ายอ่ะ
เช็คหมดแล้วพี่
โอเคโอเค เฮ้ยบนเขานี้ต้นไม้มาละ mark สี่ mark สี่
โอ้โหวงไอ้เหี้ย
mark สี่ mark สี่
ไอ้ที่ต้องออกเหมือนกัน
อย่างชอบ
บ้านก็ต้องออกเราก็ต้องออก
ขวาล่างเล่นได้โบ
ถ้าไปห้าแล้วยิงพิงยิงบุรีรัมย์ได้ปะวะเพราะบุรีรัมย์เล่นไม่ได้
ได้เนี่ยขวาล่างเล่นได้
ได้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 
ขวาล่างเล่นได้ขวาล่างเล่นได้
อ๋ออยู่บ้านข้างบนตัวหนึ่งบ้านยาว
ไปตามวงเลยไปตามวงเดียวเลย
เฮ้พี่
เก็บคิวได้นะอย่าลืมตรงเนี้ยเก็บได้อยู่มีเต็มเลย
เนี่ยโซนกูนะเก็บได้ มีเสียงมีนี่เก็บเสียงอยู่ประมาณเนินต่ำหน้าบ้านเนี่ย
หนาวมากเลยว่ะไอ้เฮีย
บุรีรัมย์ออกแล้ว
เฮ้พี่ มันเอามาไซออกเหรอ
ฟังฟัง
บุรีรัมย์เล่นสุดนี้บุรีรัมย์เล่นสุดนี้
โบ ข้างบนกำลังสโมกจะออกไหมน้อง
เฮ้พี่ ระวังบ้านด้วยนะไอชุดเขียวอ่ะ
ในบ้านใช่ปะ
ใช่ใช่ล่าสุดอยู่ในบ้าน
ในบ้านไม่น่าจะไม่มายุ่งกับเราวิ่งมาสโมกขวาแล้ววิ่งแล้วชุดเขียวชุดเขียว
สองตัว
ไม่พี่
ชุดแดง
สองตัว
ฟังผมก่อนนะคือตอนที่มันยิงอ่ะตอนบ้านยิงเรา เข้าไปชิดบ้านมันได้คนหนึ่งนะเว้ย ถ้าเราจะปิดบ้านนะแต่ถ้าเราไม่ปิดเราก็ไปเล่นมาร์คห้า
เอาคิวฟรีก่อนเพื่อน น็อกตัวหนึ่ง
ไปบอ พี่มองบ้านให้อยู่บอยิงไปก็ได้บอพี่มองบ้านให้
เฮ้ยหลุมข้างหน้ามึงสวยว่ะบอย
เห็นแล้วเห็นแล้วมันบุรีรัมย์อยู่ตรงนี้
พี่มองบ้านให้อยู่น้อง
โอเคครับ
ผมพยายามหาคิวตัวข้างบนไปเดี๋ยวพี่โฟกัสบ้านให้อย่างเดียว บ้านพี่ออก บ้านซากมากตัวหนึ่งโคตรเศร้าเลย
โอ้โหบ้านโคตรซาก บ้านผมว่ามีไม่ครบสี่นะ
เฮ้ยได้คิวสวยบอ บ้านนี้นะบอ
บ้านมีไม่ครบสี่นะ
บ้านที่พี่มาเลยบอบ้านขวาครับเสื้อเหลืองแล้วก็ตัวเสื้อเขียวตัวหนึ่งเสื้อเขียวอยู่บ้านปูนครับเป็ดเอ้ยบอ
สองตัว
ฟั
เห็นสองนะ
งถ้าวงบีบพวกมึงแล้ววนกลับมาหากู
วนดีกว่าพี่กิน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
วนกลับมาหากู
ไอ้พวกนั้นมัน safe แล้วพี่
มึงดู วนกลับ
โอเคโอเค
มาแล้วเดี๋ยวเดินตรงๆเข้าไปตรงมาร์ค5แล้วมองหมู่บ้านเอา
เอยพี่
บุรีรัมย์อยู่ฝั่งตรงข้ามนะเอ200 เมตร เห็นปะ
เอยครับ
เฮ้ยลุมยิงมันตายปะวะไม่เอาเอาบ้านก่อนดีกว่าเอาบ้านก่อนบุรีรัมย์ตัวเดียวเดี๋ยวให้เคลียร์
บ้านต้องวิ่งออกมาให้เรายิงนะ
ไปชิดเนินใกล้คนหนึ่งดิ ไอ้บอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขวายิง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวสวนให้ อยู่หลังก้อนหินก้อนนี้
ต้องปั๊มยาพี่บอยต้องปั๊มยาพี่
โอเค
เฮ้ยซ้ายบนมา ซ้ายบนน็อกซ้ายบนมันน็อกกูช้อยขวาลงมากูช้อยขวาลงมาเอายาว
เอาซ้ายเอาซ้าย ไอ้ในบ้านในบ้านในบ้านมันอยู่ในบ้านรอก่อนรอก่อนรอก่อน เลยว่ะ เอาขวาได้ปะเอาบุรีรัมย์เลยทั้งนั้นอ่ะ
ได้ได้
บุรีรัมย์มีแค่ตัวเดียว
ปั๊มยาไปกิน
เว้ยบุรีรัมย์แม่งค้ำไอ้สัตว์ คือมึงยิง
โหเราลงขวาได้อีก
มันนอนอยู่ตรงนี้นะเว้ยมึงยิงมันฟรีจัดๆเลย mark หนึ่งอะ แต่มึงไอ้เหี้ยมันโดนบุรีรัมย์ยิงไงไอ้สัตว์
พี่ผมปั๊มยาอีกทีหนึ่งพี่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปได้ไปได้ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะมอไซค์เพื่อน
อ๋อ ไอสัตว์เลยนึกว่าใช่
เฮ้ยมีมอไซค์สองคันเหรอ
เออ
เออ
เฮ้ยนั่นบุรีรัมย์สองตัว
เมื่อกี้บ้านสองปะ2-2-2 ดิใช่ปะ
สอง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 
เออ
เพราะว่าบ้านตอนป่าดมายิงสองตัว
บ้านสองบ้านสองอยู่ mark หนึ่งล่าสุด
ราคาปะเออ
เออมันไปซ้ายบุรีรัมย์แล้ว ขึ้นเยอะไม่ได้ว่ะกิน
กูว่ามัน
บุรีรัมย์
เออเฮ้ยขวาบุรีรัมย์ตรงก้อนหินข้าง
อยู่ในหลุมนี้ว่ะ
บุรีรัมย์มันยิงมึงชุดเดียวน็อกได้เลย
บนยังมองอยู่ตลอด เฮ้ยเนี่ยอยู่นี้ตัวหนึ่ง
เนี่ยอีกตัวนึงอยู่นี่อีกตัวนึงอยู่นี่
บล็อกสองแล้วสองสองโบ
โอเคพี่
เรายังอยู่ในวงอะโบ
สวยบอ
พี่เล่นตรงนี้ให้
โอเคพี่ ฟังเสียงก่อนพี่กินตอนนี้เราต้อง เน้นเสียง
กินต่ำกว่านี้ถ้าซ้ายขึ้นมามึงโดนยิงฟรี
แป๊บนึง
ซ้ายมา หลุดมากึกเดียวสองกึกแล้ว
พี่รออยู่
เออ
ตรงนี้เลยกินกูได้ยิน mark หนึ่ง
กูดับซะด้วย
มันจะขึ้นใกล้มึงเลยนะกิน
เข้าใจเข้าใจ
เนี่ยเนินหน้ามึงเลยมันจะขึ้นเนินตรงหน้ามึงเนี่ยเลยเนี่ย
ระเบิดระเบิด
ขวายิง
มาแล้ว
เหมือนมันจะนอนเล่นตรงนี้ได้วะ
มึงมี option นะเพื่อน
ต้นไม้เล็กๆซ้ายมืออะไรกินต้นไม้ที่มีใบอะ
พี่กินฟังผมนะ เดี๋ยวพอวงแปดประกบอะผมจะสโมกปิดขวาสองลูกเอ้ยเอาขึ้นไปฆ่ามัน
ไอ้กิน
ไฟแล้วปั๊มยาไหมเพื่อน
มันเอาเราแน่นอนว่ะ
โหพี่ว่าเราต้อง
เราก็ต้องเอามันเหมือนกัน
เออเราต้องเอามันต้องเอาแต้มกับมันต้องเอาแต้มกับมัน
รักไก่ โหสมมติปิดขวาได้ปะรักไก่มัน
เนี่ยผมสโมกแล้วสโมกแล้ว
เอานะ
สวย
รักไก่
เออ
ไม่เจอเขาบ้างเลย
เจ็บตัวนึงเจ็บมากซาก
สองตัวเลยสองตัวเลย
น็
ซากจัด
สองตัวเลย
อกตัวหนึ่ง
ไปลึกไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยโอ้โหเฮีย
ไม่เป็นไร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 
ชักแม็กอยู่
แปด
โว้ยเอ้ย
สวยพี่สวยแล้ว สวยแล้วมุมเขาดีกว่า